อัปเดตกิจกรรมโปเกมอนโกประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 กันครับ โดยในเดือนนี้นะครับแน่นอนเป็นเดือนของความรักตลอด 28 วันของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพื่อนๆจะได้พบกับกิจกรรมอย่างตัวเล็กแต่ร้าย ที่เป็นการแสดงถึงตัวตนของเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วย รวมทั้งยังมี Love to Lost from Avatar ที่กลับมาให้เราตีกันอีกครั้ง รายละเอียดจะเป็นยังไง เราไปดูกันครับ เริ่มกันที่ Battle Max นะครับ เพื่อนๆจะได้พบกับโปเกมอนไดแม็กที่จะมายึดครองเสา Power Spot นะครับ ตามช่วงเวลาดังนี้นะครับ ในวันที่ 3 ถึง 10 กุมภาพันธ์นะครับโปเกมอนไดแม็กที่ยึดครองจะมีเซนิกาเมะ วันดิกกี้ แครบ ไฟเยอร์ และก็เมซซอนนะครับ วันที่ 10 ถึง 17 กุมภาพันธ์ จะมีวันริกี้ ฟรีจิโอ ฮิบานี โฮชิการิสึ และก็ไทเรสึนะครับ วันที่ 17 ถึง 24 กุมภาพันธ์ จะมีวันริกี้ มาเมพาโตะ ซารุโนริ และก็ไทเรสึนะครับ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม พบกับมาเมพาโตะ ดารุมะกะ เมซซอน และส่งท้ายนะครับ วันที่ 3 ถึง 4 มีนาคมนะครับ พบกับโกสดันบัน มาเมพาโตะ ดารุมะกะ และก็เมซซอนนะครับ เรียกได้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ มีโปเกมอนไดแม็กเปิดตัวใหม่ อย่างเจ้ามาเมพาโตะ และก็ดารุมะกะนั่นเองสำหรับการตีบอสชาโดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ จนถึง 2 มีนาคมนะครับ ทุกสุดสัปดาห์จะเป็นเจ้าเรจิร็อกชาโดนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในรูปแบบของการตีบอสชาโดด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปหาตีได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเพื่อนๆโชคดีอาจได้ shiny เรจิร็อกชาโดก็ได้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมวันจันทร์สุดแม็กนะครับ เพื่อนๆจะได้พบกับโปเกมอนที่จะยึดครองในเสา Power Spot นะครับ ทุกวันจันทร์เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มนะครับ วันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์พบกับไฟเยอร์ 10 กุมภาพันธ์พบกับโฮจิการิสึ 17 กุมภาพันธ์พบกับมาเมพาโตะ 24 กุมภาพันธ์พบกับดารุมะกะ และ 3 มีนาคม พบกับดันบันนะครับ การตีบอสเมกานะครับสำหรับบอสเมกานะครับในวันที่ 24 มกราคมถึง 6 กุมภาพันธ์ พบกับเมกาชาเรม 6 กุมภาพันธ์ถึง 17 กุมภาพันธ์ พบกับเมกาบันกิราส และ 17 กุมภาพันธ์ถึง 4 มีนาคม พบกับเมกากาเบียสครับ การตีบอส 5 ดาวนะครับ เริ่มกันที่ 24 มกราคมถึง 6 กุมภาพันธ์ พบกับบีอันกา 6 กุมภาพันธ์ถึง 17 กุมภาพันธ์ พบกับ Love to Lost from Avatar 17 กุมภาพันธ์ถึง 24 กุมภาพันธ์ พบกับ e v e l t a l และเซอร์เนียสซึ่งแน่นอนนะครับในกิจกรรมชั่วโมงตีบอสนะครับ ที่จะจัดทุกวันพุธเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม วันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ พบกับบีอันกา วันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ พบกับ Love to Lost from Avatar และวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ พบกับ e v e l t a l และก็เซอร์เนียสนะครับ โดยในอีเวนต์สำหรับเดือนนี้นะครับ ดูไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วเขาหนักไปทางโปเกมอนโกทัวร์อิชชูนั่นเอง โดยเริ่มตั้งแต่อีเวนต์แรกของเดือนนะครับ ในวันที่ 5-8 กุมภาพันธ์ พบกับกิจกรรมตัวเล็กแต่ร้าย 9 กุมภาพันธ์ พบกับกิจกรรม Community Day กุมภาพันธ์ 11-15 กุมภาพันธ์ พบกับกิจกรรมคู่หูแสนรัก 15 กุมภาพันธ์ พบกับกิจกรรมวันตีบอส 18-20 กุมภาพันธ์ พบกับกิจกรรมโปรยปลิวไปกับสายลม 20 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม พบกับกิจกรรมเส้นทางสู่อิชชู และกิจกรรมใหญ่ส่งท้ายซีซั่น 2 ชะตาพันผูกในวันที่ 1 ถึง 2 มีนาคม พบกับกิจกรรม PokemonGOTour อิชชูทั่วโลกนั่นเอง ปิดท้ายไปด้วยรายละเอียดของกิจกรรมชั่วโมงสปอตไลท์ที่จะจัดทุกวันอังคารเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม ที่จะมาพร้อมกับโปเกมอนเด่นมาให้เพื่อนๆได้จับกัน และยังมีโบนัสเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ เริ่มกันที่วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ พบกับคิบาเนีย พร้อมกับโบนัส XP 2 เท่าจากการวิวัฒนาการ 11 กุมภาพันธ์ พบกับ Love Cut พร้อมกับโบนัส Stardust 2 เท่าจากการจับ 18 กุมภาพันธ์ พบกับมาอิกะ พร้อมกับโบนัส XP 2 เท่าจากการจับ และวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พบกับ starter ทั้ง 3 ตัวจากภูมิภาคอิชชู อย่างซึทาจะ โพคาบู และมิจูมารุ พร้อมกับโบนัส ลูกอม 2 เท่าจากการจับ เรียกได้ว่ากิจกรรมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นการส่งท้ายซีซั่น 2 ชะตาพันผูก ซึ่งเป็นการชูโรงของกิจกรรมโปเกมอนโกทัวร์อิชชูนั่นเอง ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ที่เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ ก็ได้เอา Love Lost From อวตารกลับมาให้เราได้ตีบอสกันอีกด้วยนะครับ และโปเกมอนไดแม็กนะครับ ก็ยังไม่มีโปเกมอนประเภทหินอยู่ดีนะครับ แต่เป็นการเปิดตัวไดแม็กใหม่อย่างมาเมพาโตะแล้วก็ดารุมะกะ คงต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับ ว่าวัน Community Day เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะออกเป็นตัวอะไร และวันตีบอสจะประกาศเป็นตัวอะไรเช่นกัน ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ ลองบอกผมบ้างนะครับ หรือใครมี spoil อะไรเนี่ยกระซิบผมบอกหน่อยนะ เพื่อผมจะลองไปหาข่าวดูบ้างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ